มาดิครับ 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 โอเคครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม uke-uke กับ Game Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map Lightsaber Simulator กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง ผมก็พาทุกคนนะครับย้ายจาก map เก่านะครับย้ายจากด่านเก่าขึ้นมาด่านนี้แล้วผมตอนนี้เราอยู่ด่านที่ห้าสิบกันแล้วนะครับผมขึ้นมาแบบว่าสูงมากนะครับตอนนี้ใช้มงกุฎเจ็ดร้อยหกสิบสี่คิวค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงในชั้นนี้เนี่ยมันจะคะแนนคูณเท่าไหร่นะครับเออมีอะไรจะบอกนะครับมันมีคนเกาหลีอยู่ข้างล่างด้วยนะครับใน map นี้นะครับมันแบบว่ารวม top tier เซิร์ฟแต่ไม่รู้ว่าเขาออกไปยังนะครับผมก็เนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือเก่งมากนะครับไอ้พวกเนี้ยดาบแบบไปไกลแล้วแบบสัตว์เลี้ยงไปไกลแล้วมากเลยนะแต่ว่าพี่แบบว่าหนีขึ้นมาข้างบนก่อนนะเพราะว่าจะมาเปิด map ให้ทุกคนเดี๋ยวเราลองลงไปดูกันว่าเขายังอยู่ข้างล่างกันหรือเปล่า แบบมันยืนเป็นปาร์ตี้อ่ะโอเค น่าจะหายไปกันแล้วนะครับผมแบบว่าอยากให้เห็นมากเลยแต่ว่าไปกันหมดแล้วนะไอ้พวกนั้นคือแบบว่าสัตว์เลี้ยงเวอร์วังอลังการมากนะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปแอบกันอยู่ที่ไหนแล้วแต่บอกเลยว่ามันเวอร์มากอะแบบดาบเวอร์แบบสัตว์เลี้ยงเวอร์ทุกอย่างเวอร์หมดเลยแบบเห็นแล้วแบบ oh my god เนี่ยเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือเก่งเหมือนกันนะครับคือด่านเนี่ยพี่ไม่เคยถึงนะครับผมเนี่ยสัตว์เลี้ยงนี่พี่ก็ไม่เคยเห็นนะครับก็น่าจะเป็นคนที่เล่นมานานแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมนี่มาแย่งเขาตีไฟ <laughs> thank you ผมยังอัพไม่ได้นะขาดหนึ่ง <laughs> โอเคปะเรากลับไปที่ชั้นเดิมของเรากันดีกว่านะชั้นสี่สิบอ๋อมีอะไรจะอัปเดตนะครับคืออันนี้เป็นดาบใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับผมแต่ว่าผมดองเงินไว้อีก ยี่สิบแปด เค บี แล้วน่าจะอัพได้สูงกว่านี้สัก สองสาม ชิ้นนะครับดาบนี้ชื่อว่า Red Revenge นะครับผมก็ขั้นเก่าเราถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม Destroyer นะครับตอนนี้เรามา Revenge แล้วนะวิธีการอัปเกรดดาบไม่มีอะไรมากเลยครับตีบอสครับตีบอสมาได้เงินเยอะครับนี่อย่างที่เห็น แป๊บเดียวได้ หนึ่ง เค บี ครับเดี๋ยวเราค่อยพาลงมาดูตอนหลังแล้วกันตอนนี้เราพาไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันก่อนดีกว่าครับผมไปเลยชั้นสี่สิบโอ้ไม่สิชั้นห้าสิบฟึบอ่ามาแล้วครับผมตัวแรกเปิดดูเลยอืมจะเป็นตัวอะไร พามหนึ่งดาวครับพารอตตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรไม่รู้ครับผมช่องก็ว่างอีกประมาณร้อยช่องนะครับมาเปิดกันต่อยาวๆเอ้ยลืมดูว่ากี่คะแนนไม่เป็นไรเปิดนี้ก่อน อ่าได้ตัวเดียวกันนะพารอตครับผม พารอตมันอยู่ชั้นห้าสิบแต่ก็น่าจะกากสุดนั่น เดี๋ยวพันหกร้อยนะครับชั้นห้าสิบตัวหนึ่งดาวยังแค่พันหกร้อย นี่สามดาวครับ Angry Bot ครับผม Angry Bot มาเราเปิดไปยาวๆกันเลยพารอตครับผมพารอต สี่ดาว golden ด้วยเป็น golden Timothy the Magical Unicorn Operator เฮ้ย เป็นขี่ม้าว่ะโคตรเท่อันนี้เท่จริง สี่พันห้าร้อย แล้วได้เป็น golden มาเฉยเลยแบบงงๆ Angry Bot มาอีกหนึ่งตัวครับ มันยังโอเค อันนี้มัน ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดสอง เงี้ย ยากไป ได้พระจันทร์ทีตกใจ อุ้ย Killer Robot ห้าดาวมาครับผม สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไหนลองมาดูคะแนนสิ Killer Robot Killer Robot สามพันห้าร้อย ครับผม ไอ้นี่ สี่พันห้าร้อย นะ Golden ของ Timothy เนี่ย สี่พันห้าร้อย อันนี้สูงสุดของชั้นนี้คือ สี่พันห้าร้อย คะแนนครับผม ก็ถือว่าก็เยอะนะ แค่ไอ้ตัวที่ผมมีมันเวอร์เกินอ่ะ มันแสนอ่ะ <laughs> มัน มันมากเกินไปอ่ะ อุ้ยห้าดาวมาอีกแล้ว นี่ได้สี่ดาวมาอีกหนึ่งตัว เย็บ it's Derp again but now Derp is strong มันชื่อ Derp แน่ๆเลยนะ ไอตัวนี้หน้าตาแปลกประหลาดมาก นี่ <laughs> มาอีกแล้ว ชื่อ Derp นะครับ Derp โอเคนะครับ เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับช่องสัตว์เลี้ยงของผม เรียบร้อยเลยนะครับผมมา เรามา crafting กันแบบว่ากระหน่ำกระหน่ำเลยแล้วกันนะครับผม crafting แบบรวดเร็ว นี่ combine all pet ตึดึงได้มาเป็นอะไรบ้าง golden นี่สองตัวนะครับ golden นี่สองตัวนะครับ golden นี่สี่ตัวนะครับผม golden นี่สามตัว นี่ golden นี่แปดตัว <laughs> เกือบแล้วนะ อีกนิดนึงได้เป็นระยิบระยับหนึ่งตัวแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้จะไปแจกคนอื่นแล้วกันนะครับผม เรามาเล่นอัปเกรดดาบให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้ผมมี ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เจ็ด เค บี ตอนนี้บอสกำลังจะเกิดเดี๋ยวผมตีบอสหนึ่งตัวแล้วก็มาซื้อดาบให้ดูแล้วกันนะ โอเค มาซื้อตรงนี้ไปก่อนเลย ปั๊บเขาให้ หายไป สี่สิบห้า ได้ดาบมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นนะครับผม ตอนนี้กลายเป็น Curse Revenge แล้วนะผม นี่ อุ้ยอย่างเท่ ดูฟันที อือฟันทียังโหด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คิว ที อย่างเยอะ นี่ นี่ครับ บอสตัวสีทองเกิดครับผม ตีสังเกตดูนะครับว่าเงินที่ได้จากบอสเนี่ย หนึ่ง เค บี และไวมากครับ ไวมาก ไวกว่าการหวดดาบเองเยอะมากนะครับผม
One eternity later.
ได้มา สามสิบเจ็ด เค บี ครับทุกคนครับ สามสิบแปด ถึงไหม เฮ้ย ถึงอยู่ โอเค ได้มา สามสิบแปด เค บี ครับผม ผมจะอัพดาบแค่อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ อันนี้มีอยู่ สี่สิบหกจุดสี่แปด เค บี มาดูกันว่าผมจะไปถึงดาบขั้นไหน มาครับ ปรับเขาให้ ขึ้นมาสองขั้น นะฮะตอนนี้อัพขั้นหนึ่งคือ สิบแปด เค บี เยอะชิบหายนะ เยอะจัดตอนนี้เราถึงดาบแดงชื่อว่า Plasma Revenge นะครับผม การที่จะอัพดาบอีกขั้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้เยอะเลยนะครับตอนนี้มีหนึ่งขาวใช่ไหมต้องอีกประมาณ สองขาวอะเยอะมาก อีกนานนะครับผมผมบอกเลยว่าอีกนาน ฉะนั้น เราเอาเงินมาอัพคาร์ดกันดีกว่าครับผมทุกคนครับ เราเอาเงินมาอัพคาร์ดกันดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์แล้วเราเปิดสัตว์เลี้ยงชั้นห้าสิบแล้วเราอัปเกรดดาบขั้นสูงสุดคืออันนี้ครับผมนี่คือสูงสุดที่เราทำได้นะตอนนี้นะฮะเรามาอัพคาร์ดกันอีกสักนิดนึงดีกว่านะฮะ มาคราวนี้เราจะไปถึง rank ไหนมา rank ซามูไรเนี่ยได้อยู่แล้วครับไปเลยครับผม นี่ครับมา rank ซามูไรครับ โอ้ยโดนฆ่าตายเสียเวลาไปอีก ไอ้กรวกเอ้ย ต้องอัพดาบเยอะมากครับเพราะว่าอัพ rank ตรงเนี้ยใช้เป็นหน่วย C แล้วนะ ต้องอัพดาบประมาณหนึ่งเลยนะอ๋อเป็น เค เอ แล้ว สามสิบจุดสามห้าหก เค เอ เป็นบารอนใช้เยอะมากใช้ เค เอ แล้วว่ะ นี่ค่าทิ้งยิงขวางทางข้อหายิงขวางทาง หนึ่ง วี เค เอ จริงไปตีบอสทีหนึ่งก็ได้แล้วนะ แต่ว่าบอสมันใช้เวลากว่าจะตายครับจะถึงจะได้นี่ครับ V ครับสิบเก้า สิบเก้า C เรามาลองลองอัปเกรดดูผมคิดว่าไม่ได้ นี่ไงไม่ได้ครับผมใช้เงินเยอะมาก ใช้เงินเยอะสุดๆ หนึ่ง เค เอ มาอัปดาบต่อมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะนี่ครับ เค เอ มาแล้วอ่ามาโอเค อัพได้อีกครับอุ้ยสามสิบนี่ว่ามันใช้สามสิบ เค เอ นี่ครับ โอ้สามสิบอันนี้ยังช้าอยู่ฉะนั้นต้องอัพดาบครับ อัพดาบไปเลยครับ นี่มาเป็นขั้นนี้ ขั้นนี้รับรองว่าแป๊บเดียวครับผม ฟันสองทีสามที มาผมตีจนกว่าจะอัพขั้นได้เลยนะ มัน แปดจุดหนึ่ง แล้วมันแป๊บเดียวอ่ะ คนนี้รอดตายครับคนนี้รอดตายรอดไหมไม่รอดมายืนริมขอบ <laughs> เดินมาให้ผมฆ่า ผมฆ่าเฉยๆนะไม่มีอะไรตายก็แค่เกิดใหม่ครับมันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละโอ้ยทำไมหมอนี่มันไม่ตายวะ ทำไมหมอนี่มันไม่ตายวะไอเนี่ยคือ top top rank นะไอหมอเนี่ยคือ top rank นะไอที่ฆ่าผมเมื่อกี้ rank มันเยอะกว่าผมนะ โหดจัด ชื่ออะไรวะ หายหายไปไหนแล้ววะ ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ นี่เลย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่มีใครฆ่าใครได้ครับยี่สิบห้าแล้วอะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ สามสิบเลยนะ rank Baron นะครับ ตอนนี้เราเป็นซามูไร เบอร์เกอร์ ไม่ใช่ อ้าว ไอหมอนี่ตาย เฮ้ ค่าสองครับ ค่าสอง ค่าทิ้งครับ ค่าทิ้งครับ เดินมาทำไม เดินมาทำไม มาดิ มาดิ <laughs> มาครับผม เลิกเล่นครับ อัพ rank โอ้แต่ rank หนึ่งใช้เวลานานมากเป็น Baron ครับ ต่อไปเป็น Detective อืม ใช้ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง คิว บี ต้องไปตีบอลแล้วแหละ ถ้าจะอัพขั้นเนี้ย โอเค มันเริ่มยากแล้วครับ rank หลังๆมันเริ่มยากแล้ว งั้นเราหยุดไว้ที่ Baron ก่อนครับ ชื่อมันเท่ดีนะ เป็น rank Baron นะครับ ยังไงก็วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาดูว่าผมจะไปอยู่ที่ชั้นไหน แล้วก็ดาบมันจะมีหน้าตาแบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้า